สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับผม ผมปาล์มนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเรื่องการใส่ผ้ารัดเข่านะครับ เพราะเห็นหลายๆคนบอกว่าใส่ไม้ถอดแล้วเจ็บตรงข้อพับหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผ้ากันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับผมผ้ารัดเข่าครับผมจะเป็นแบบนี้ครับ จริงแล้วถ้าแกะออกมายาวๆมันก็จะยาวอยู่ครับ มันจะประมาณนี้ครับ แต่อันนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ดีๆหน่อย แบบนี้ก็ได้ครับ กลางหน่อยของผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่นะครับผม ตามมาครับ คุณแปมครับ
ครับผม
มานี่สิมานี่สิครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนวิธีการใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับผม
ได้ครับ
ตามเลยครับ ไม่ได้ช้าเลยอ่ะก่อนอื่นครับ แค่นี้ครับ เสียบเข้าไปครับ ชืบเท่านี้ครับผม ไว้บริเวณใต้หัวเข่าครับ แล้วพอจะใส่ไม้ Madhop ครับ ชึบ แค่นี้ครับ ให้ตรงนี้มันพอดีกับอ่าที่ตัวนี้ครับ ตัวเหล็กกั้นเนี่ยครับ แล้วก็ ให้สายรัดไม่โดนตรงสีอ่าตรงข้อพับเราครับ แค่นี้ครับผม แค่นี้ครับ ไม่ยากเลยครับ ขอบคุณมากครับคุณแปม
ครับผม
ดูดูหัวโชว์